สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณเมย์อีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้คุณเมย์ได้เอารถ TOYOTA-C HR นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือรถ TOYOTA-C HR คันสวยนะครับบานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปกป้อง ค่าความร้อนจากดวงตานะครับได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับประตูหน้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้เป็นการไล่สีนะครับตั้งแต่ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับสองประตูหน้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามประตูหลังทั้งหมดนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสามบานหลังนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับบานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับ ประตูหลังนะครับ แปดสิบ ประตูหน้า หกสิบ แล้วก็บานหน้า ห้าสิบ นะครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายในกันนะครับ นี่นะครับบานหน้านะครับภายในนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน ประตูหน้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบหกจุด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสามบานหลังนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับบานหน้า ห้าสิบ ประตู หกสิบ ประตูหลัง แปดสิบ นะนี่คือนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับและนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับโดยรวมภายนอกนะครับบานหน้า ห้าสิบ ประตูหน้า หกสิบ ประตูหลัง แปดสิบ นะครับเป็นฟิล์มที่นวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราและฝากกดติดตามอีกช่องหนึ่งนะครับในช่อง TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ